เรื่องเล่าเช้านี้ 6:49 น.เราว่ากันต่อท่านผู้ชมครับ มาดูการเมืองซึ่งเมื่อวานนี้ก็ร้อนแรง
ค่ะ
ประเด็นเกี่ยวกับฉายารัฐบาลที่ปีนี้ นักข่าวหรือสื่อสารมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
เขาตั้งฉายา แล้วว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ปรากฏว่ายังไงน้องไบรท์ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ได้ฉายาเซลแมนสแตนชินค่ะ
แต่ที่ร้อนแรงที่สุดเห็นจะเป็นฉายารัฐบาลนะพี่จะบอกให้
แกงส้มผลักผลักแบบผลักดันออกไปไม่ใช่ผักนะคะคุณผู้ชมแกงส้มผลักรวมค่ะ
ต้องดูคำอธิบายท่านผู้ชมครับ คำอธิบาย แกงส้มผลักรวม แกงมันคือคำแสลงที่เรารู้กันว่าใช้หมายถึงแก
ค่ะ
ล้ง ส้ม
คือสีของพรรคก้าวไกล
ผักรวม
ผลักล้อมาจากคำว่าผักรวมก็คือเป็นเมนูแกงส้มยอดนิยมประเภทหนึ่ง
เมื่อรวมกันแต่มันนิยามความหมายในทางการเมืองสะท้อนกระแสสังคมมองว่า
พรรคก้าวไกลถูกกลั่นแกล้ง MOU ถูกฉีกแล้วก็ถูกผลักออกจากการร่วมรัฐบาลด้วยเงื่อนไขทางกฎหมายแล้วก็ข้ออ้างทางการเมือง
ส้มจึงหล่นใส่พรรคอันดับสองคือเพื่อไทยกลืนน้ำลายจัดตั้งรัฐบาลมีลุงไม่เป็นไร เดิมตอนหาเสียงคือมีลุงไม่มีเราเปลี่ยนเป็นมีลุงไม่เป็นไร ให้เหตุผลเพื่อความสมานฉันท์และประเทศรอไม่ได้
ซึ่งทำเอาแฟนคลับผู้รักประชาธิปไตยถึงกับหัวใจสลายและก่อเกิดวาทกรรมตระบัดสัตย์
บทสรุปของฉายารัฐบาล
ค่ะ
แกงส้มผลักรวม
จึงใช้อธิบายปรากฏการณ์ทางการเมืองของการจัดตั้งรัฐบาลที่ว่าชนะเลือกตั้งแต่แพ้จัดตั้ง
นี่ท่านผู้ชม ดูกันต่อไปถึงฉายานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ปรากฏว่านายกได้ฉายาอะไรน้องไบรท์
เซลแมนสแตนชินค่ะ
เซลแมนสแตนชิน คำอธิบายก็คือนับแต่เศรษฐีที่ชื่อเศรษฐา
เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็เดินหน้าทำงานทันทีโดยเฉพาะการหารายได้เข้าประเทศต้องยอมรับในความมุ่งมั่นตั้งใจคิดเร็วทำไวเดินสายพกประเทศไทยใส่กระเป๋าไปรถโชว์จีบนักลงทุนทั่วโลกประกาศตัวเป็นเซลแมนเต็มรูปแบบ
อันนี้คือคำว่าเซลแมน
ค่ะ
แต่ในทางการเมือง
ยังถูกมองว่าไม่ใช่นายกตัวจริงเงาของคนในตระกูลชินวัตรยังปกคลุม
เงา เปรียบเสมือน stand-in หรือตัวแสดงแทนเพราะเคยหลุดปาก
ตอนที่ออกงานพร้อมกับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวสุดที่รักของนายใหญ่หนึ่งในแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเช่นกัน
ในวันที่ไปที่โรงหนังไปดูสัปเหร่อ
ค่ะ
ว่า
หลุดปากว่านายกคนไหนมีนายก2คน
ไหน นั่นจึงเป็นที่มาของฉายาคุณเศรษฐา เซลแมนสแตนชิน เมื่อวานนี้ทันทีหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์เมื่อสื่อถามถึงฉายาเซลแมนสแตนชิน คุณเศรษฐาก็บอกเข้าใจว่าทุกปีจะมีการตั้งฉายาเป็นเรื่องของสีสัน คำว่าเซลแมนก็รู้อยู่แล้วเพราะการประกาศตัวอยู่แล้ว ว่าเป็นเซลแมน
ค่ะ
ไปชักชวนไปจีบนักลงทุน
ค่ะ
ส่วนคำว่าสแตนชิน
อันนี้เป็นคำควบกล้ำท่านนายกบอก
อันนี้คุณเศรษฐาอธิบายให้เลยนะ
ท่านนายกอธิบายบอกมันเป็นคำควบกล้ำระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษหรือเปล่า
สื่อต้องอธิบายใช่ไหม
อันเนี้ย สื่อต้องอธิบายค่ะ
แล้วยังไงต่อ
ทีเนี้ยนักข่าวก็เลยบอกว่า
สแตนชินในคำบรรยายมันหมายความว่าอาจจะเป็นเงาของคุณแพทองธารอุ๊งอิ๊งที่รอการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ค่ะ
ท่านนายกบอกอ๋อโอเค แต่วันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่ทำหน้าที่เต็มที่ พยายามตั้งใจเอาให้ครบ4 ปีให้ได้ตั้งใจจะอยู่4 ปี แต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่ไปอยู่4 ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนไม่ดีขึ้น คำว่าสแตนชิน คือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาอันนี้พี่น้องประชาชนจะเป็นคนตัดสินเข้าใจตั้งฉายาสีสันไม่ได้คิดอะไร นักข่าวถามต่ออ่ะเสร็จจากเซลแมนสแตนชิน
ค่ะ
แกงส้มผลักรวม
ค่ะ
คุณเศรษฐาตอบว่ายังไง
แกงส้มเป็นแกงที่มีรสชาติดีรู้ว่าเราเนี่ยรวมกันหลายพรรครสชาติแกงส้มมันก็มีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใช่ไหม แล้วก็บอกคิดว่ารัฐมนตรีทุกคนครบเครื่องพร้อมทำงานให้พี่น้องประชาชน
เมื่อถามย้ำว่าท่านนายกคำว่าแกงเขาหมายถึงการแกล้งพรรคก้าวไกลในช่วงต้นๆนะ
อันนี้คุณเศรษฐาตอบว่าไม่ทราบแต่พรรคเพื่อไทยโหวตให้นะตอนนั้นน่ะแต่ไม่สามารถรวบรวมเสียงได้แล้วเราก็ไม่สามารถคอยได้9เดือน10เดือนก็ต้องทำหน้าที่กันไปประเทศคอยไม่ได้ไม่ได้แกล้งแน่นอน
นี่นั่นก็แปลว่าท่านนายกบอกใช่ไหม รัฐบาลครบรถรัฐมนตรีครบเครื่องนะ
ค่ะ
แกงส้มผัก รวมที่ว่านี้ นักข่าวถามต่อไปอีกเห็นเพิ่นพูดเรื่อง4 ปีครบเทอมเหรอ
ท่านนายกก็บอกว่าก็อยู่ที่ผลงานของเราดูที่ความตั้งใจของรัฐมนตรีทุกท่านไม่ได้มองแยกว่าเป็นรัฐมนตรีจากพรรคไหนเอาผลงานเป็นที่ตั้ง
ถามต่อไปอีกคือคนจับตาดูประชาธิปัตย์ยุคใหม่ว่าจะเข้ามาร่วมรัฐบาลหรือไม่ประการใดเพราะตอนนี้ ประชาธิปัตย์ก็เป็นเบอร์ต้นๆของการขับเคลื่อนกดดันวิจารณ์เรื่องคุณทักษิณ
ค่ะ
บนโรงพยาบาลตำรวจชั้น
ค่ะ
14 มีคนจับตาดู 25 เสียง ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ย้ำใช่ไหม314 เสียงนี่แปลว่าจะไม่มีการปรับ พรรคไหนเข้าปรับพรรคไหนออกใช่ไหม คุณเศรษฐาตอบอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะ
แต่วันนี้เรามีความสุขอยู่แล้วตรงนี้เชื่อว่ารัฐมนตรีทุกคนจากทุกพรรคทำงานอย่างเต็มที่
ทุกวันนี้314เสียงยังทำง่ายได้ดีเราโอเคอยู่เพียงพอต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ
อ้าวฟังเสียงดู
ก็เข้าใจอยู่ครับว่าทุกคนก็ต้องทุกๆปีก็มีฉายาก็ เป็นเรื่องเป็นสีสันนะครับฉายาคืออะไรนะนายกเซลแมนก็ทราบอยู่แล้วเพราะผมก็ประกาศตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้ว stand ชินนี่เป็นคำควบกล้ำระหว่างไทยกับ ภาษาอังกฤษหรือเปล่า stand-in คุณอธิบายผมฟังนี่แปลว่าอะไรผมจะได้ตอบได้ผมเองก็เข้าใจหลวมๆอ่ะ
Standby ว่าอาจจะมีคุณเป็นเงาของคุณอุ๊งอิ๊ง
อ๋อโอเคครับครับครับก็วันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจจะเอาให้ครบ4 ปีให้ได้นะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ให้ครบ4 ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stand ชินคือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาคืออันนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินมากกว่า นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยเลือกตั้งครั้งต่อไป นะครับก็เข้าใจไม่ได้คิดอะไรครับ
ฉายารัฐบาลนะคะ
แกงส้ม
แกงส้มผลักรวม
ผัก ผมไม่ค่อยคำว่าผลักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาละแกงส้มก็เป็นแกงซึ่งมีรสชาติดีนะครับผมดูว่าเป็นเราก็รวมกันหลายพรรคอยู่แล้วนะครับแล้วก็ รสชาติแกงส้มก็มีทั้ง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดใช่ไหมครับผมว่ารัฐมนตรีทุกคนก็ครบเครื่องพร้อมที่จะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนคำว่าแกงหมายความว่า แกล้งอ๋อ ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเราก็โหวตให้นะครับตอนที่นั่นเราก็โหวตให้แต่ไม่สามารถรวบรวมเสียงได้ นะครับแล้วเราก็ไม่สามารถคอยได้9 เดือน10 เดือนตามที่เขาบอกก็ต้องทำหน้าที่กันไปนะครับประเทศคอยไม่ได้ นะครับไม่ได้แกล้งแน่นอนแล้วก็ยืนยันตามที่ผมพูดมาโดยตลอดตั้งแต่ ก่อนเข้ารับตำแหน่งเองก็บอกอยู่แล้วว่าพร้อมสนับสนุนตรงนั้นถ้าเกิดสามารถทำได้
การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนี้อยู่ครบ4 ปีใช่ไหมคะคุณเศรษฐา
เพราะว่าผลงานของเรามากกว่านะครับแล้วก็ดูที่ความตั้งใจของรัฐมนตรีทุกท่านไม่ได้มองแยกว่าเป็นรัฐมนตรีจากพรรค ไหนเป็นพรรคไหนนะครับเราดูผลงานเป็นหลักของทุกๆรัฐมนตรี แล้วก็เอาผลงานเป็นที่ตั้ง
ไอ้314เสียงนี่แปลว่าอาจจะไม่มีปรับอะไรพรรคอื่นพรรคอะไรออกเลยหรือเปล่า
อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับแต่วันนี้เรามีความสุขอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
จะมีพรรคใดเข้ามาเพิ่มในรัฐนาวาเนี่ยท่านนายกก็พร้อมที่จะพิจารณาใช่ไหมคะ
ไม่ได้คิดครับตอนนี้ไม่ได้คิดครับเพราะว่าผมเชื่อว่า314เสียงณวันนี้ณตอนนี้เราก็ทำงานกันได้ดีอยู่ นะครับเมื่อกี้มีเรื่องอะไรมีปัญหาอะไรเราก็คุยกันอย่างตรงไปตรงมานะครับเน้นเอาผลงานเป็นที่ตั้ง วันนี้เราโอเคอยู่แล้วตรงนี้นะครับ
ถ้าจะมีเพิ่มก็ไม่ติดค่ะ
วันนี้ happy อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้ว314เสียงจาก500เสียงเพียงพอต่อการบริหารราชการแผ่นดินรัฐมนตรีทุกคนทำงานกันอย่างเต็มที่ นะครับก็ต้องปรับกันไปนะครับไม่เห็นด้วยด้วยกันหมดแต่ว่าเรามีการพูดคุยกันอย่างผู้ใหญ่
นายกค่ะแต่ว่าถ้าได้สัก25 เสียงจากประชาธิปัตย์นี้จะดีขึ้นไหมคะ
ในแง่ของตัวเลขก็อาจจะดีขึ้นแต่ในแง่ของต้องมาแบ่งต้องมาเกลี่ยกระทรวงกันใหม่มันก็ลำบากขึ้นนะครับมันไม่มีอะไรดีหมดหรอกครับนะครับแต่อย่างยึดคำที่ผมพูดไว้แล้วกันวันนี้314เสียงพอแล้วนะครับแล้วรัฐมนตรีทุกท่านก็ทำงานกันอย่างเต็มที่อยู่แล้ว
นี่คือคนจับตาดูก็เพราะมันเป็นเรื่องแปลกอยู่เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
รัฐมนตรีนี่ว่างสองตำแหน่งนะ น้องไบร์ทจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ยังว่างอยู่สองตำแหน่งแล้วท่านนายกยังไม่ตั้งนะ
อืม
หนึ่ง คุณไผ่ลิก พลังประชารัฐ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีชื่อนาทีสุดท้ายแต่เห็นว่ายังกันให้พรรคพลังประชารัฐใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อีกคนหนึ่งคุณพิชิตชื่นบาน
ค่ะ
ของเพื่อไทยนะ
ค่ะ
เอาว่างอยู่สองเก้าอี้นะ คนก็เลยจับตาดูเอาไหนๆวาทะแห่งปีคืออะไร
ทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยค่ะ
ไหนคำอธิบายสักนิดสิ
นี่ค่ะวาทะแห่งปี
ผมจะทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยตั้งพูดตั้งแต่แรกๆเลย
ก็คือท่านนายกเศรษฐาเนี่ยประกาศเมื่อ 23 สิงหาหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทยคุณผู้ชมคงจะจำประโยคนี้ได้
ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยผมนายเศรษฐาทวีสิน
นี่
บอกขอทำหน้าที่นายกที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าผมนายเศรษฐาทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย
ซึ่ง
เป็นรัฐ
คำอธิบายของนักข่าวทำเนียบเขาว่ายังไง
บอกนักข่าวหลายคนที่คุ้นเคยแล้วก็ติดตามภารกิจของท่านนายกจะรู้ซึ้งเป็นอย่างดีถึงคำว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย
เพราะ
คือแทบทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าตามท่านนายก3เดือนเหมือนกับ3ปีค่ะเพราะท่านนายกให้สัมภาษณ์ทุกที่ที่มีโอกาสถึงไม่เห็นหน้าก็มาทางโซเชียลค่ำคืนก็ไม่พักไม่ผ่อนโพสต์ประเด็นร้อนทันใจภูเก็ตก็แค่ปากซอยอันนี้นักข่าวพิสูจน์กันมาแล้วว่านายกทำได้จริง
วันเดียวไปสามภาคอ่ะ
ค่ะภูเก็ตก็แค่ปากซอยแล้วก็สะท้อนปัญหาหลักของท่านนายกที่บอกว่ามักจะเป็นคนพูดตรงคือการสื่อสารหลายครั้งบางทีนำภัยมาสู่ตน
อ้าวนี่เกี่ยวอะไร
เมื่อขึ้นศักราชใหม่แล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบอกให้รอติดตามกันต่อไป
อันนี้นักข่าวเขาทิ้งท้ายไม่ได้เกี่ยวเลย
ค่ะ
บอกไอ้ทำนองว่ายังไงนะ
บอกว่าท่านนายกก็เป็นคนพูดตรงดังนั้นการสื่อสารบางครั้งนำภัยมาสู่ตนค่ะ
อ้าว ภัยอะไร โอดภัยเหรอ ไม่ใช่ไหม ท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านซึ่งเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขแต่ไม่มีชื่อให้ตั้งฉายานะ หลุดไปได้ยังไงแต่พี่คาดการณ์อันนี้คิดเป็นการส่วนตัว เดี๋ยวสภาอาจจะตั้งนะ อันนี้น่าสนใจเพราะอะไรเหรอ เมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านก็ตอบแบบหลักการของท่านพอนักข่าวถามถึงฉายารัฐบาลซึ่งท่านเป็นคนสำคัญ
ค่ะ
เพราะมันมีเรื่องแกงส้ม ผลักรวม แกงคือแกล้งส้มคือก้าวไกลผลักคือผลัก
ออกไป
ผลักออกหรือผลักเข้า เอามารวมกันหมายถึงพรรคการเมืองอื่นซึ่งนักข่าวทำเนียบเขาบอกมีลุงไม่เป็นไร คุณหมอชลน่านอธิบายหลักการเมื่อวานนี้บอกครับผู้ชม มันคือการรวมเพื่อประเทศ แกงส้มเนี่ยต้องเอามาปรุงนะ
แกงส้มผักรวมมันมีความหมายแต่ละคำมั้งนะ มันมีความหมายแต่ละคำก็แล้วแต่แปล แต่โดยรวมแล้วเนี่ย มันเกิดเหมือนเป็นกระบวนการ ใช่ไหมครับ การแกงนี่คือการเอามาปรุง ในความหมายของคนทั่วไปนะ แต่ความหมายคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่ง ผลักเนี่ยคือการ ใช้แรง จะทำให้มันออกไป แต่ว่าสุดท้ายคือรวม แต่สุดท้ายคือรวมนะครับผลสำลิดคือรวมรวมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ
และแน่นอน คนนี้ต้องมา ประธานวิปรัฐบาลอดิศรเพียงเกตเมื่อวานนี้ทวิตข้อความเกือบจะทันควันเป็นกรอนเลย
ค่ะ
ไม่มีใครไปแกงหรือแกล้งคุณ แต่เป็นเพราะตัวคุณบุญไม่ถึง ไร้เพื่อนมิตรไว้ใจให้รำพึง112ตราตึงกระเด็นกระดอน แล้วก็สรุปว่า
สนิมเกิดจากส้มเอง
อันนี้ไปตีความคำว่าผลักหมายถึงผลักก้าวไกลออกไป แล้วก็แกล้ง ก้าวไกล
ค่ะ
คุณอดิศรก็เลยร่ายกลอนตอบโต้เดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ